ความเสียงหลุดอ่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ อันนี้เราซ้อมมาจากบ้านหลายวันมาก เพราะเราตื่นเต้นกับการไปงานปาร์ตี้ครั้งนี้อะอย่างนี้เราไหนๆเราซ้อมมาเราก็สวัสดีเปิดรายการเลยแล้วกัน
แต่งหน้า
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hip Kingdom วันนี้นะ
วันนี้เราจะไปงานนะคะ Red Seed Moonlight Party Party มันให้สนุกสุดเปียงหน้า
ตลกมันแค่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันแต่ที่เราเป็นหน้ามันแล้วแบบว่า งานนี้เขามีอะไร ไทเทฮิปฮอปเยอะเยอะเยอะ
โปเตโต้ก็มา
มีโปเตโต้หรืออะไร
มีโปเตโต้
เพลงนี้ออกไปเตะคอฟ้า
เฮ้ยนั่นมันบอดี้สแลม
นั่นแหละ
โปเตโต้ที่เขาร้องเพลงนี่
ก็ไทเทเขาก็ไปด้วยอารมณ์นั้นนะคะ ก็ไปเจอได้จะมันไม่มันเป็นไง เดี๋ยววันนี้ถ่ายบรรยากาศในงานให้ดู แต่ว่าเราสองคนนะคะ แมงแรงเมี่ยงกับชีสเค้กรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามของรายการ Hip Kingdom แต่ว่างานเกรียนๆนะคะ งานเถื่อนๆเนี่ยนะคะ หรือว่างานต้องใช้แรงงานภาคสนามเนี่ยนะจะตกมาที่เราเสมอ แต่ใช่ว่าเรามากัน3คนแล้วเราจะได้2คน ไม่ใช่ งานสวยๆ main stage ยืนกับดารา นางเอาไปแดกออฟฟี่ค่ะ
น้ำลายกระเด็นเลย
สวัสดีค่ะออฟฟี่แม็กซิมนะคะวันนี้ค่ะเราก็ไปอยู่กันที่งาน Red Seed Moonlight Party อีดอกแล้วคือแบบว่าเขาก็สวยยันวันยังค่ำหันมานี่ มันก็สวย
ใช้แรงงาน
นึกออกปะคืองานสวยออฟฟี่เขาก็จะไปยืนสวยๆอยู่บนเวที main stage มีกล้องจับซ้ายขวา กูแต่งหน้าให้ตายยังไงก็ไม่มีใครสนใจ
ไม่มีกล้องไหนสนใจ
ไม่มีกล้องไหนสนใจแต่ว่าพวกเราก็หน้ามึนนะคะงานไหนใช้แรงงานงานเกรียนงานเท้าเปล่าหรือว่าแบกหามก็
เชนเกียนเขาให้บอกเรา
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ชะอำที่งาน
เนี่ยมึง <laughs> Red Seed Moonlight Party ปาร์ตี้มันสนุกสุดเวียงหน้ามัน
แล้วเจอกับพวกเราได้นะคะ ทั้งสามนางในรายการ Hip Kingdom
บีบอยทำหน้าให้มันมันๆหน่อยดิ
ทำหน้าให้มันมันมากตึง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 
ไปยัง
ทำเสียงเองด้วยทำซาวเองด้วยมึงไปไง
กล้วยตานี
ไปวีเหี่ยวหิววีไปหิววี
ถ้าวันนี้รายการนี้ว่าปาร์ตี้นี้เปิดเพลงนี้จะกราบดีเจให้สอง
ไงเราทำเป็นรถขายของเลยนะ
แค่เนี้ย